มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากเราพักแป้งประมาณ 20 นาทีนะครับ เราชั่งแล้วก็ ล่อให้กลมๆนะครับ แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้เขาคลายตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำเป็นแผ่นนะครับ รีดให้เป็นแผ่นนะครับ เพื่อที่จะใส่ไส้แล้วก็ห่อนะครับ การรีดเป็นแผ่นนะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับ ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ไม่บางมากเกินไปนะครับ และก็ไม่หนามากเกินไปนะครับ น้ำหนักแป้งนะครับก็จะอยู่ประมาณ 48-50 กรัมประมาณนี้นะครับ เราใช้ไม้คลึงนะครับ เราจะคลึงแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้กลมๆนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณหนาประมาณครึ่งเซนนะครับ เกือบๆหรือเกือบๆเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความหนานะครับ เราถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะครับ ขอให้เรานวดแป้งได้เท่านั้นเองนะครับ หมักแป้งได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมา ใส่ไส้นะครับ คลิปต่อไปก็จะ แนะนำนะครับ สอนวิธีผัดไส้นะครับ เราไส้หมูสับเราจะใช้แบบผัดนะครับ แบบผัดนะครับจะอร่อยกว่านะครับ เพราะว่าเราอยากได้รสชาติแบบไหนเราก็ชิมเอานะครับ ไส้นะครับเราจะ ให้ออกหวานนำนิดๆนะครับ ไส้ซาลาเปาจะเค็มไม่ได้นะครับ เราก็จะใส่ไส้นะครับ ใส่ไส้แล้วก็จะห่อนะครับ เราก็จะ พับเหมือนพับผ้านะครับม้วนม้วนม้วนนะครับ พับเหมือนกับพับผ้านะครับ แบบนี้นะครับ เราไม่เน้นสวยนะครับ เราเน้น คุณภาพอร่อยนะครับ เรา ต้องทำเวลาหน่อยนะครับ เมื่อเรา พับเสร็จนะครับเราจะ พักนะครับพักแป้งนะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เวลาพักแป้ง1ชั่วโมงนะครับอยู่ในอุณหภูมิห้องนะครับ37องศานะครับ ในห้องที่เราพักแป้งนะครับ อุณหภูมิไม่น้อยกว่า30องศานะครับ ถ้าอุณหภูมิความร้อนน้อยกว่า37องศานะครับ ซาลาเปาเราก็จะฟูช้านะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่ซึ้งนะครับเมื่อเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราจะพักแป้งในซึ้งแบบนี้นะครับ1ชั่วโมงในห้องอุณหภูมิ 37-38 องศานะครับ อ้าว อันนี้อีกซึ้งยังไม่เสร็จอีกซึ้งยังไม่เสร็จนะครับซึ้งแรกก็พัก ไปก่อนนะครับ วิธีห่อวิธีจับจีบก็เหมือนกับพับผ้านะครับ เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ผู้ช่วยเร็วๆหน่อย ฝากติดตามช่องเวนดี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะลงวิธีผัดไส้นะครับ ไส้หมูสับนะครับ ไส้หมูสับจะมี2แบบนะครับแบบผัดกับแบบไม่ผัดนะครับ นี่นะครับเราก็จะ ใส่ซึ้งแล้วก็พักไว้1ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราพักแป้งได้1ชั่วโมงนะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราพักแป้งเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนึ่งนะครับนึ่งไม่เกิน10นาทีนะครับนึ่งไม่เกิน10นาทีนะครับ อ้าว นี่นะครับเรา น้ำเราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ให้เดือดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็10นาทีนะครับเมื่อ10นาทีเราก็จะได้แบบนี้นะครับ10นาทีนะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ นึ่งในน้ำเดือดนะครับ10นาทีนะครับ จะได้ลูกอวบๆพ่อค้าแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ อ้าวฝากช่องหนูเวนดี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็จะสอนการผัดนะครับ